ผมตายครับทุกคน ไม่เป็นไร เราตายนั้น เราต้องรอดให้ได้ แต่เราต้องมีสังเกตดีๆครับทุกคน ไม่น่ารอดแล้ว มันกลุ่มอะไรเนี่ย กลุ่มแก๊งเสื้อมอไซค์ไง โอ้โห กลุ่มเฟี้ยวนะ มานี่ นี่เพื่อนเพื่อนป่ะเออได้เล่นหลายคนแล้วมันดีไว้ไทยใช่ไหม ไม่ เราไม่เล่นกับเพื่อน ไม่เป็นไรครับ ใช่ <gasps> ในกลุ่มเรามีคนไทยด้วย เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย เป็นไงวะ ซื้ออะไรดีครับทุกคน ซื้อรถไฟ ห้าสิบบาทเอง ไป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  แบกเองครับน้องๆ ป๋าแบกเอง จึ๊บ ไป สามสอง ไปเร็ว ตามมา อย่าแซงนะ อย่าแซงกูนะ เดี๋ยวกูตามเอง เพราะว่าคนนำมีโอกาสซ่อนตู้ได้เร็วกว่าใครๆ <laughs> ถ้าไฟกระพริบนี่ได้ซ่อนก่อนใครเลยครับ ถ้าเป็นผู้นำอ่ะ คนเดินนำ เดี๋ยวพวกนี้ก็ลูกน้องเดินตามครับ มีอะไร เร็วตามมา แม่งเจอหาวอีกไอตัวเดินตาตาสว่างขาวเขียวปิ้งเลย อ่าคนที่ผ่านตอนนั้น อ้าว ตู้ไขตู้มาแล้วครับ สอนละ ใครตายไหมวะ ไม่มีใครตาย โอเคไปต่อ ไอ้เหี้ยห้องมืด เฮ้ย อยู่ไหน ตู้แม่งใช้กุญแจอีก ของรอบๆตัวไว้ ขออภัยที่มันมืดครับ อุ๊ย นั่นแหละเพื่อนนายทำดีแล้ว เพื่อนนี่กุญแจอยู่นี่ เพื่อนมันอาจจะ อุ๊ย มางี้อะไรงี้อะไรงี้ แม่งมีเหลือแค่สองคนหรือไงวะ ทำไมแม่งเดินตามแค่นี้วะ ระวังเด้อ ใครมันอยู่ อยู่ไกลแตกแถวว่าแม่งจะโดนวาร์ปมา แล้วเลือดลดด้วยตรงนี้ ชิบหายห้องมืดแถมต้องไปเปิดเพื่อน เปิดนี่นี่ มานี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเร็วเร็วเร็ว เราต้องรีบหาแล้ววะ เพื่อนไฟแช็ก ไฟแช็กเปิดติดไหมนะกูไม่เห็นเพื่อน เพื่อนกูไม่เห็น เพื่อนไฟแช็กแม่งเปิดไม่ติด เจอไหมนะ อุ้ยเหี้ย ไปกันต่อเลย เพื่อน อืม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  ไปเร็วเพื่อน อย่าชักช้า เพื่อน กูรอเว้ยกูเป็นคนดี เออ เพื่อนช่วยด้วย ช่วยกูหน่อย เย็บอืมเพื่อนไอ้เหี้ย โอเค โอเค ไปกันเลย ถ้าผมตายรอบนี้ผมปิดคลิปละ เพราะผมจะไปเล่นแมปอื่นต่อ เปิดแบบรวดเร็วเอาทุกโอกเลย ไม่ห่วงเพื่อนกูมีวิธีโจร เปิด วิธีโจรอะใช้ได้ทุกประตู แกะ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 เอา เพื่อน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  เข้าหลบ อือหือเสียงไม่ตกใจ อีเหี้ยตกใจข้าวดีด ไปเพื่อน จะรอดไหมวะ เกมนี้แม่งใช้เวลาด้วย เพื่อนแม่งไม่มาเลย ไม่ปลอดภัยวะกูกลัวโดนไล่ เออมันไล่แล้วสอนไอ้นี้ เอ้าไม่มา เออช่างมันเถอะ โอ้นู่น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  ขึ้นไปขึ้นไป รู้รู้โอ้ยนี่ไงประตู เพื่อนมึงตามกูไหมเนี่ย เพื่อน ใครเคาะเลยวะ ไม่มีเสียงผีนะเพื่อน มึงไม่ต้องกลัว เห็นไหมไม่มี ไม่มี เออกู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  เพื่อน เฮ้ย เพื่อนแม่งเพื่อนหลงว่ะไอ้ชิบหาย เพื่อนมัวทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย มาเร็ว มึงวิ่งเร็วมึงวิ่งวิ่งแม่งช้าชิบหาย เพื่อน ไปพี่ว่ะ เสียงผี อย่าไปกลัวมัน เด็กเฮ้ยมองเพื่อนอย่ามอง อย่ามองอย่ามอง ไม่ กูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามอง ไอ้เหี้ย มึงมาเหี้ยอะไรกูไม่ได้ยิน เพื่อนไม่นะเพื่อนทิ้งเราไปแล้วไอ้เหี้ยเอาหายไปแล้ว เย่ว่ะเลือดกูเหลือแค่นี้แถมโดนไอ้ปากจุกกูนั่นกัดด้วย แค่ตรงไป ไอ้เหี้ย อย่าไปกลัวมัน อย่ากลัวมัน ต้องหาทางกูมองไม่เห็นขออภัยที่มองไม่เห็นเห็นครับทุกคน ติดเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ มืดเกิน เกินไปเกินไป เหี้ยนี่อีกแล้ว กูติดกูเดินกูติดยังไงวะ เฮ้ยทำไม ยังไง อ๋อเปิดตรงนี้ ตรงนี้สมมติ ผมมาเปิด เป็นอะไรกับห้องมืดวะเนี่ย สามห้องติด อ๋อห้องนี้เป็นห้องตู้เยอะ หลอดแล้ว เหี้ยตกใจ แม่งเป็นแล้วห้องมืดวะสามห้องติดเลย นะครับทุกคน สวิตช์อยู่ไหนวะ เอาหาสวิตช์ไม่เจอกูงัดได้ไหมเนี่ย เอาเร็ว สวิตช์มันอยู่ไหนวะ นี่ไง ผมต้องตั้งใจเล่นแล้วสินะ ซื้อมาห้าสิบบาทเป็นเงินที่หายเลยแม่งไม่ได้ใช้ ไอ้เหี้ยกู เปิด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  เฮ้ยรอดได้ไหม วายรอด เฮ้ยท่านผู้ชมครับ ผมรอดครับ ว้าว คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมลงไปแล้วครับ อืมหมดเวลาแล้วครับ บาย